สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นการใช้งาน WordPress นะคะ CMS ง่ายๆ ที่จะทำให้คุณมีเว็บไซต์ได้ และดูแลบริหารจัดการเว็บไซต์ด้วยตัวคุณเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสร้าง Post ให้กับเว็บไซต์ของเรานะคะ การสร้าง Post ก็คือการสร้างบทความนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือคลิกที่ การบริหารจัดการเว็บไซต์นี่ก็จะเป็นส่วนของหลังบ้านนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า dashboard นะคะ เราจะสร้าง บทความใหม่ก็ให้เราเลือกที่ Post นะคะ แล้วก็เลือกที่ Add New ค่ะ หลังจากเข้าสู่หน้าการสร้างเว็บไซต์แล้วการสร้างเพจแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ชื่อให้กับ บทความชิ้นนี้ของเรานะคะ หลังจากที่เราใส่ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่เนื้อหาให้กับ บทความ ก็เราก็ไป Copy มาจากที่ไหนก็ได้นะคะ สำหรับนางก็ Copy มาเรียบร้อย คลิกลงไปในเนื้อหาในส่วนของการจัดการเนื้อหานะคะ แล้วก็คลิกวาง อันนี้ลาบาริสโต ค่ะ สังเกตว่าเมื่อกี้นางใส่ชื่อเป็นภาษาไทยไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะเปลี่ยนชื่อของตัวลิงก์ให้เป็นอย่างอื่นนะคะ เปลี่ยนใหม่ก็ให้คลิกที่ edit นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อที่เราต้องการเข้าไปนะคะ โปรแกรมก็จะทำการจัดการให้กับเราเอง เรียบร้อยนะคะ ส่วนเนื้อหาของเรา ส่วนของการจัดการข้อความเนี่ยจะเหมือนกับการใช้งานโปรแกรมจัดการข้อความทั่วๆไปนะที่นางต้องการให้หัวเรื่อง เป็น header เป็นหัวเรื่องนะคะ ก็ให้เป็น heading 1 หรือ heading 2 ก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ให้เป็น heading 4 แล้วกัน ตัวเล็กๆ ก็จะประมาณนี้ การ import รูปทำอย่างไร การ import รูปนะคะ เราก็ไปในพื้นที่ที่เราต้องการนะคะ ที่จะใส่รูป รูปมี2แบบนะคะ คือรูปที่มีอยู่แล้ว ใน ฐานข้อมูลของเราหรือว่าในเว็บไซต์ของเราก่อนหน้านี้ที่เราเคยใช้แล้ว กับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีอยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วเราต้องการที่จะ import เข้ามานะคะ การใส่รูปก็คือการใส่ media นั่นเอง ก็คลิกที่ media ค่ะ Media Library ก็จะเป็นการ เก็บรูปภาพที่เราเคยอัปโหลดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรูปที่เราเคยใช้ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะอัปโหลดไปใหม่เนี่ย เราก็จะเลือกที่อัปโหลดไฟล์ค่ะ เลือกที่ select file แล้วก็หาว่ารูปของเราอยู่ที่ไหนนะคะ นางใส่รูปนี้แล้วกันเนาะ Open คลิก Open นะคะ เลือกรูปแล้ว เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ insert into post ได้เลย ค่ะ รูปก็จะมาแบบนี้ โอเค หลังจากที่เรา นำเข้ารูปทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะให้ categories ของ เรากับ โพสต์อันนั้นนะคะ ก็จะเป็น ร้านอาหาร ที่กินอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ add new category ได้จากส่วนนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนางแนะนำให้สร้าง categories ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้าเกิดจะเพิ่มก็ค่อยเพิ่ม ก็ไม่ผิดกติกาเหมือนกัน สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฟีเจอร์ หรือว่ารูปหน้าปกนั่นเอง รูปที่ คลุม คลิปของเราอยู่นะคะ ตัวฟีเจอร์นี้เราก็เลือกจาก Media Library ก็ได้ หรือว่าจะอัปโหลดก็ได้เหมือนกัน ทำการอัปโหลดนะคะ นางขออนุญาตใช้ รูปนี้เนาะ เป็น รูปหน้าปกของเรา หลังจากนั้นส่วนแท็กตรงนี้เราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใส่ดีที่สุดเพราะว่ามันจะช่วยให้การเข้าถึงได้จากโปรแกรม ค้นหาข้อมูลอย่างเช่น Google หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่แท็กก็จะดีค่ะ แล้วก็ตัวแท็กเนี่ยเราสามารถที่จะบริหารจัดการได้ในภายหลัง ให้ไปแสดงในส่วนต่างๆของเว็บไซต์ของเราได้ คล้ายๆกับ Category เหมือนกันนะคะ ก็แนะนำให้ใส่ นะคะ หลังจากนั้นเรายังไม่เซฟนะคะ ขออนุญาต preview ก่อนว่าหน้าตาของเว็บไซต์หลังจากที่เราใส่ข้อความใส่รูปแล้ว หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้ นะคะ โอเค นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เมื่อเราพอใจแล้วว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ก็กด publish ได้เลย นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่ามันยังบริหารจัดการไม่ลงตัวก็ให้เรา แก้ไขหลังจากนั้นให้ save ทันทีหลังจากที่แก้ไขแล้ว ใช้คำว่าอัปเดตนะคะ มีปุ่มอัปเดต ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสร้างโพสต์ให้กับเว็บไซต์ของเรา หรือว่าสร้างบทความให้กับเว็บไซต์ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน ซึ่งง่ายมากๆนะคะ เป็นการบริหารจัดการเว็บไซต์ด้วย WordPress ค่ะ เว็บไซต์ง่ายๆ สร้างได้ด้วยตัวคุณเอง เราทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ